สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีกับบรรยากาศตอนเช้าๆครับ ก็เกือบจะเจ็ดโมงแล้วครับ เลิกงานตื่นสาย เลิกงานมาดึก วันนี้ออกมาดูลอบครับ ลอบเหลือน้ำอยู่สองหลัง ที่เหลือผมเก็บกลับบ้านหมดแล้ว ครับผม ลอบหลังหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับนี่ อ่า จะมีสองหลังครับผมใส่ไว้ ลักษณะการใส่ของผม ผมจะใส่ มันจะเป็นนี่เห็นถ้ามีปลาหน่อยวิ่งเล่นนะครับ มีปลาหน่อยวิ่งเล่น มันต้องมีปลาช่อนมาหากินครับ แล้วจะมีร่องน้ำ ร่องน้ำที่เขาทิ้งลงมาจากนานะครับ เนี่ยมีร่องน้ำอย่างเงี้ย ให้ใส่วางไว้เลยเดี๋ยวแต่ว่าใส่ปากมันออกมานะครับ ปากมันออก ออกไปหาห้วย ออกไปหาห้วย ใส่อย่างนั้นแหละครับ มันจะได้ปลามันจะวิ่งขึ้น มาครับ มาชมกันว่าหลังนี้จะมีตัวไหม โอ้ย พูดไทยเจ็บกกลิ้นครับ นะครับ มาชมกัน มีตัวหรือเปล่า มีตัวหรือเปล่า อืมเอ้ยรอบรอบรอบผมสีเอียงเอียงครับ เอียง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  มีตัวหรือเปล่า มีครับ มีมีมีโอ้โอ้โอ้สามครับ สามตัว หมานเลยครับ หมานหมานครับพี่น้อง สามตัวสวยๆเลย ไป เดี๋ยวเราไปเอาใส่ถุงข้างบนก่อนครับ ครับพี่น้อง สามตัวครับ สวยๆ พอดีๆครับพี่น้อง ครับ พอดีๆ เห็นไหม นี่ นะครับ พอดีๆเลย หนึ่ง ผมถึงว่ารอบผมเอียงๆ ผมใส่ไปตรงอยู่นะ น้อยแนวตะเข็บนะครับ แนวตะเข็บนี่ มันเอียง นี่ก็ตัว ประมาณครึ่งโลครับตัวนี้ โอ้เก็บถลอกเลย ใหญ่กว่าเขาในในรอบ ชัวร์ตัวใหญ่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่กลับไปคืนครับ สภาพทาง <laughs> ฝนตกมาครับ มันก็เลย ทางยากๆสักหน่อย ก็ เหลืออีกหลังหนึ่งครับใส่เอาไว้สองหลังเหลืออีกหลังหนึ่ง ก็ น่าจะมีตัวเขานะครับ เพราะน้ำฝนตกด้วยเมื่อคืนนี้ วันนี้มันต้องเขาแหละ โอ้ย มัน ได้บรรยากาศพอดีเลยครับปลามันชอบปลามันจะเข้าหาฝั่งแล้วจะเข้าไป ทุ่งนาครับ นาเขาเกี่ยวเขาเสร็จแล้วแหละ บางเจ้านะบางเจ้าก็ยังไม่เสร็จเลย โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึง หลังที่สองก่อนตอนนี้ครับรถดินใหญ่เลยปลาก่อน มาครับชมหลังที่สองหลังสุดท้าย ใส่ไว้ได้แค่สองหลังครับ น้ำไหลไหมเอ่ย มีไหลอยู่ครับ เดี๋ยวลงไปดูก่อนนะครับ ไหลอยู่ มีปลาไหมเอ่ย ปลาหน่อยเยอะแยะเลย มีครับมี มีครับมี หนึ่งสอง เข้าไปได้ยังไงหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวครับพี่น้อง ห้าตัวเลย เข้าไปได้ยังไง ครับเดี๋ยวไปเอาใส่ถุงนำกัน มาครับพี่น้อง เอาใส่ถุงด้วยกัน ห้าตัวเลยครับพี่น้อง หลังนี้ ผมว่าแล้วสถานที่มันเหมาะครับ น้ำลงจากนา ปลาก็จะขึ้นจากห้วย น้ำลงไปจากนาครับลงไปปลาก็จะขึ้นห้วยมา น้ำใหม่ครับปลาวิ่งขึ้นเลน วิ่งมันจะเขาวิ่งนาครับ แล้วก็แบบน้ำมันไหลลงนะลงห้วยนะครับ ก็เลย ใส่เอาไว้ ห้าตัวครับหลังนี้ ตัวแรกครับ ตัวที่สองครับ พอดีๆครับไม่ใหญ่มาก หาตัว หลังนี่ ไม่ใหญ่มาก ตัวที่สาม โอ้ เดี๋ยวกูไม่ได้กิน โอ้ยขาดไปโชว์ ตัวที่สี่ ตัวที่ห้าครับ มันหมานครับวันนี้ มันหมานมันหมาน สรุปผลงานครับวันนี้ ได้แปดตัวครับรอบสองหลังหมานสุดๆครับวันนี้ เขาไปได้ยังไงหาตัวเต็มมือยะเลย โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาไปใส่ชอบยังไงก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องเสิงสางไอช่องหากินถิ่นเสิงสางนะครับ ขอบคุณครับ